สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องทีมงานพญาสิงห์นะครับ ก็อยู่ที่บ้านพี่ตี อีกนะครับ150เดินข้ามถนนแบบโหดๆหน่อย จอดนี่นะครับรถ จอดไว้บ้านพี่ตี รออะไรอ่ะ รออะไร กระเป๋า อะไร คนขับสายโหดคุณน่ารัก <laughs> เก็บไว้ไหน
นะ
เก็บไว้ไหน
นะมีบนนั่นน่ะ
ไปแล้วไปครับไปข้างในกัน ไม่มีขาจับกล้องนะ
Hello?
เป็นเลนเลยนะครับ ดินทราย
Hello?
หลบข้าวใหม่นะครับ เพราะว่า นะฝนมันตกไม่ค่อยดี และอย่างเขาหว่านนาปังไว้ด้วยก็เลยขอตัดสินใจหลบ ทำใหม่ เราไปตีเปลี่ยน ใส่หน้าห้าเมื่อวานนี้ไปหน้าสี่วันนี้ ใส่ใบหน้าห้าไปแล้วดูที่ว่า จะลอง จะวิ่งออก หรือเปล่า เปลี่ยนใส่หน้าห้าไปแล้วนะครับ โอ้วิ่งฉิวแล้วนี่ โอ้ควันบด แรง115บ้าพลัง เอิร์ดนู่นวนชนะอยู่นู่น โอ้โหไม่สวยเลยรถ หัวปลาดุก วันนี้ก็ฟ้าครึ้มๆนะครับฟ้าครึ้ม
Hello?
ฝาเอิร์ธ ดีเซล12แรง มาอีกแล้ว
Hello?
ลั่นเลยนะครับ11 ครึ่งไม่น่าเชื่อ โอ้โหรถ แรงจริง วิ่งนี่ไป วินพัดลมหอนเลยอ่ะ มาดูตัวแรงของเราดีกว่า มาแล้วตัวแรง ฝันหมดมาเลยนะครับ4 คันนี่ วันนี้ไม่มีใครตามคันนี้ทันเลยนะ โอ้โหแรงนะหน้าปี๊บ ดินแข็งต้องกำเลี้ยวเอาเลย ใส่ใบหน้าห้าไปโอ้โหวิ่งฉิวเลย อ้าว พี่ลิฟเป็นไรกัน ดินแข็งนะครับดินแข็ง มาก ไม่เร่งไปแล้ว วันนึงเร่งทีเดียวพอ เนี่ยวิ่งหัวสั่นเลยรถ สงสัยจะโดน120ป๋าเอิร์ธหวดแน่วันเนี้ย นี่ เร่งอีกแล้ว สองแรง หัวเหลืองๆมาแล้วนะครับ สายใบหน้าห้ารู้สึกว่าจะวิ่งกับเก่าไม่ใช่น้อย แรงจริง วันนี้ก็ย่ำแค่3กระทงนี้นะครับ หนึ่งกระทงนี้กระทงกลางแล้วก็ติดถนน3กระทง ย่ำเสร็จก็จะลากแป๊บมัน150โดน120ดันตูด โดน120ดันตูด คนขับสายชิว ใช้หุ่นหมี มาอีกแล้ว โอ้150ไม่เร่ง120อัดดันตอกทุกเที่ยวเลยทุกรอยเลย ดันตูดดันตูด อ้าวควันหมดไปเลย มาอีกแล้ว กระทงนาเยอะยาวหน่อยนะครับ เจ้าของรถบอกชอบเลย ใบหน้าห้าใบ ใบหน้าสี่ฟรีทิ้งเยอะจัด ลองใส่ใบหน้าห้าไปโอ้วิ่งกระเกานะครับ ชอบเจ้าของชอบ11แหล่ง ใส่ล้อนกนะครับ โอ้โหหัวสั่นหัวคอนมาเลยรถ สั่นครับทำท่าอย่างว่าเครื่องจะร่วง120อู้ง่าย ควันสวยๆควันสวยๆ เล่นเฉพาะหน้ากล้อง แรง เนี่ยฟังเสียงวินพัดลมนะครับโอ้โหวีดมาเลยวินพัดลม จัดมาก ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ย่ำกันแล้วก็รีดลากแป๊บเสร็จ ก็ไม่มีอะไรเลยวันนี้ มาช่วยเขา เละนะครับดิน เป็นเลนเลยนะ เอ้า150เลขแล้ว มาแล้วควันสวยๆ โอ้โห ว ว้าแรง ก็ ขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากติดตามในเพจ Facebook ด้วยนะครับ เป็นช่องน้องใหม่ สวัสดีครับ